สวัสดีครับ วันนี้ก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องข่าวใหญ่ล่าสุดเลย แต่จะต้องบอกก่อนว่าเรื่องเนี้ยยังไม่มีการยืนยันนะครับ แต่ออกมาจากแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือได้ประมาณ 99%นะครับ ซึ่งเป็น Instagram Page ของ Glock Store นะครับ ก็คือเขาเป็นร้านที่ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับ Glock เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับ Glock เครื่องมือแต่ง แล้วเขาก็แต่ง Glock เองด้วยนะครับ ถึงขนาดว่าทำเฟรมขึ้นมาทำให้สำหรับสไลด์ของ Glock 26 ดัดแปลงให้เป็น Glock 26X นะฮะนี่คือ background ของบริษัทนี้นะครับ ที่เป็นแหล่งข่าวที่มา ข่าวก็คือว่า นับตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายนปีนี้นะครับ Glock จะเลิกผลิตทุกรุ่นทุกโมเดลนะครับ ยกเว้น C3 C3X แล้วก็ 48 นะครับ และจะเอาโมเดลที่ชื่อโมเดลตัว V นะครับ เอามาทดแทน ซึ่งโมเดลเนี่ยจะเป็นโมเดลที่ได้รับการดัดแปลงให้ไม่สามารถใช้ตัว Glock Switch ได้นะครับ ไม่สามารถดัดแปลงให้กลายเป็นปืน Full Auto ปืนกลได้นะครับ และรุ่นแรก ๆ ที่ออกมา จะไม่มีระบบ MOS นะครับ ก็คือจะเป็น Iron Sight ปกติ ถามว่าอันเนี้ยมันไปโยงเข้ากับไอวิดีโอที่ผมเคยพูดถึงว่า Glock อาจจะมีการเลิกผลิตจำนวนหนึ่งชั่วคราวให้กับตลาดของประชาชนนะครับ อันเนี้ยมันเป็นเพราะว่าหนึ่งก็คือข่าวลือที่ว่า Glock เนี่ยกับอาจจะกำลังผลิตให้กับกองทัพด้วย และข้อเท็จจริงที่ว่าตอนเนี้ยมันมีกรมตำรวจหลายกรมที่เปลี่ยนจาก Sig Sauer หรือว่าปืนอะไรก็แล้วแต่ที่เขาใช้ในอดีตเนี่ยมาเป็นปืน Glock ระบบ MOS นะครับ ตอนนี้บริษัท Glock ก็คือกำลังโฟกัสอยู่กับตลาดตำรวจนะครับ ของทหารเนี่ยข่าวที่ผมได้มาซึ่งเชื่อถือได้ก็คือ มันเริ่มขึ้นมาสักพักแหละ Glock มีการเริ่มผลิตให้กับกองทัพ แต่จริงๆเนี่ย Glock ก็มีการใช้ในกองทัพอยู่แล้วในพวกกลุ่มรบพิเศษอะไรเงี้ยเขาก็ใช้กันอยู่แล้วนะครับ ก็จะมี Mark 27 Mod 1อะไรเงี้ยที่รู้จักกันนะครับ คราวนี้อะไรคือสาเหตุปัจจัยหลักที่ Glock ต้องทำอย่างนี้นะครับ ปัจจัยนั้นก็คือ Glock เนี่ยล่าสุดก็คือถูกแบนจากรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ ซึ่งการแบนเนี่ยปัญหาไอ้ข้อกล่าวหาหลักก็คือมันสามารถดัดแปลงให้เป็นปืนกลได้โดยง่ายด้วยชิ้นส่วนแค่ชิ้นเดียวนะครับ และการแบนครั้งนี้มันถูก back up ด้วยถูก support จาก ATF นะครับซึ่งพอมันผ่านไปแล้วเนี่ยผลบังคับใช้ก็คือเดือนกรกฎานะครับ ปีหน้าน่าจะกรกฎาหรือไม่ก็มิถุนาเนี่ยปีหน้าคราวนี้ Glock ก็ยังมีเวลาอยู่ คราวนี้ก็คือว่า มันจะไม่จบเรื่องนี้ผมการันตีเลยว่ามันจะไม่จบอยู่แค่รัฐแคลิฟอร์เนีย มันจะไปรัฐอื่นด้วย เพราะว่าในอเมริกามันก็มีหลายรัฐที่ค่อนข้างจะเป็นเดโมแครตต่อต้านปืนอยู่พอสมควรนะครับ นิวยอร์กอะไรเงี้ยก็จะมีแล้วก็รัฐอื่นๆชิคาโกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มีหลาย ๆ รัฐ ซึ่งเขาเนี่ย ATF เขาก็จะ lead ละว่า โอเค Glock เนี่ยมีความสามารถที่ ด้วยชิ้นส่วนเล็ก ๆ อันเดียวเนี่ยทำให้กลายเป็นปืนกลได้ ก็อาจจะ เหมือนคล้ายๆผลักดันให้รัฐอื่นแบนไปด้วยนะครับ นี่คืออาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไม Glock ถึงจะต้องหยุดการผลิตทุกโมเดล แล้วก็ ทำการแก้ไขณจุดที่ถูกกล่าวหานะครับ ก็คือจุดที่ทำให้เป็นการดัดแปลงได้ง่ายนะครับ ก็นั่นอาจจะเป็นหนึ่งเหตุผล แล้วก็ อะไรผมจะพูดอะไร คืออีกข้อหนึ่งก็คือมีคนถามผมว่าแล้วเรื่องเนี้ย จะเป็นแค่สหรัฐไหมหรือว่าเป็นทั่วโลก ผมคิดว่าอย่างนี้ครับ นี่คือความเห็นส่วนตัวนะครับ สหรัฐเนี่ยน่าจะเป็นตลาดปืนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถ้า Glock เนี่ย move มีการเคลื่อนไหวใหญ่ขนาดเนี้ยนะครับ ในสหรัฐเนี่ย โดยเฉพาะในสหรัฐเนี่ย ผมคิดว่าทั่วโลกก็อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ อาจจะไม่ใช่สำหรับกลุ่มที่เกี่ยวกับตำรวจหรือทหารหน่วยงานของรัฐ ในประเทศนั้นๆนะครับ อาจจะเป็นตลาดของประชาชนปกตินะครับ ตลาดประชาชน ตลาดเอกชนอะไรเงี้ยจะได้รับผลกระทบตรงนี้ไปด้วย เพราะว่า ตลาดอย่างที่บอกตลาดที่ใหญ่ที่สุดคืออเมริกา และเขาจะไม่เอา standard อื่นมานำตลาดอเมริกา เขาจะเอา standard ตลาดอเมริกาเป็นนำตลาดอื่นนะครับ เพราะว่ามันปลอดภัยกว่าสำหรับเขานะครับ ก็อย่างที่บอกครับตอนนี้เรารอ confirm เรารอยืนยันอีกทีหนึ่ง แต่ผมคิดว่าเรื่องเนี้ย มันจริงพอสมควรแหละ ผมก็ได้ยินมาพักแล้วว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ ร้านปืนในแคลิฟอร์เนียตอนเนี้ยเขาบางร้านออกมาพูดแล้วว่า Glock ที่เขามีอยู่ในสต็อกตอนเนี้ย จะอยู่ไม่เกินเดือนธันวาปีนี้ก็ จะหมดแล้ว ไม่มีแล้วไม่มีการนำเข้ามาอีกแล้วนะครับ นี่คือในแคลิฟอร์เนีย รัฐอื่นผมไม่รู้ว่าได้รับผลกระทบมากแค่ไหน แต่ถ้าเกิด ใครอยู่ในอเมริกาเนี่ยดูในเว็บไซต์เกี่ยวกับ พวกเนี้ยนะครับ เกี่ยวกับ hunting store หรืออะไรเกี่ยวกับอาวุธปืนเลยเนี่ย Glock ยังหาได้อยู่นะครับ แต่คิดว่า มัน อยู่ได้อีกไม่นานมากเท่าไหร่ละในอนาคตก็คือทุกอย่างจะเปลี่ยนเป็น โมเดล V นะครับ อย่างที่ทาง Glock Store ได้ปล่อยข่าวออกมานะครับ เพราะว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับบริษัทนะครับ มันจะทำให้บริษัทยังอยู่ได้ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ แล้วเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงก็จะมาอัปเดตกันในอนาคตนะครับ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรหรือว่าใครได้ข่าวอะไรมาเพิ่มเติมก็สามารถฝากทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ